เนื่องจากในความเป็นจริงเนี่ยองค์กรของเรามีพนักงานอยู่หลายระดับครับ พนักงานบางคนก็เป็นผู้ช่วยเจ้าหน้าที่ บางคนก็เป็นพนักงานระดับปฏิบัติการที่แน่ๆเลย คือก็จะมีพนักงานระดับปฏิบัติการ ก็จะมีพนักงานระดับหัวหน้างานหัวหน้าทีม ก็จะมีพนักงานระดับผู้จัดการ ระดับจัดการเรียกกันก็แล้วกัน ก็จะมีระดับบริหารนะครับ เรามีพนักงานที่อยู่หลากหลายระดับ แล้วก็แตกต่างกันไปตามตำแหน่งนะครับ ในบางระดับก็อาจจะมีพนักงานหลายตำแหน่ง ซ้อนอยู่ในนั้น เรียกว่าการจัดโครงสร้างตำแหน่งงานในองค์กรนะครับ ถ้าพูดถึงแบบนี้ Skill Matrix ที่เราจัดทำเนี่ยเราก็ควรจะต้องกำหนด skill ทั้งที่เป็น skill ของผู้ปฏิบัติงาน แล้วก็ skill ของคนที่เป็นหัวหน้างาน 2 แบบเลยที่ต้องทำควบคู่กัน อย่างไรก็ดี ถ้าองค์กรของท่านจะต้องทำ Skill Matrix และองค์กรของท่านเนี่ยมันก็มีการจัดทำมาตรฐาน ระบบคุณภาพ โดยเฉพาะมาตรฐานคุณภาพ ISO 9001 เนี่ยนะครับ ท่านต้อง ทบทวนความเข้าใจสักนิดหนึ่งว่ามาตรฐาน ISO เองเนี่ยมันไม่ได้บอกว่าตกลงแล้ว จะต้องทำเรื่องทักษะ จะต้องทำเรื่องความรู้ จะต้องทำเรื่องของ attribute หรือพฤติกรรมการทำงาน จะต้องทำ competency หรือทำ skill matrix อะไรมันไม่ได้บอกเป๊ะๆนะครับ แต่ว่าจะระบุหรือกำหนดให้เราจะต้อง กำหนดความสามารถที่จำเป็นของคนที่จะต้องทำงาน พูดง่ายๆก็คือคนทำงานในตำแหน่งหนึ่งหนึ่งเนี่ยเราจะต้องเอาให้ชัดว่าตกลงแล้ว เราจะระบุว่าเขามีความรู้ทักษะ หรือจะมีพฤติกรรมการทำงานเรื่องใดก็ได้ อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ แต่เรื่องความรู้ทักษะเนี่ยเป็นอะไรที่ซีเรียสมาก โดยเฉพาะเรื่องความรู้กับทักษะเนี่ยมันเป็นอะไรที่จับต้องง่ายนะครับ ความรู้เอาไปทำความรู้ที่เรียกว่าการจัดการความรู้ที่เราคุ้นชินกันกับชื่อของ knowledge management ได้นั่นเองนะครับ ถ้าเรากลับไปลองเปรียบเทียบดูว่า เรามีพนักงานหลายระดับเนี่ยมันก็ควรจะต้องทำ ทักษะในรูปแบบใด หรือว่า skill matrix ในรูปแบบใดบ้างเนี่ยก็ต้องมาดูกันสักนิดหนึ่งครับว่าในโลกของการทำงานเราก็จะมีทักษะ 2 แบบนะครับ ทักษะแบบแรกเนี่ยเราเรียกว่าทักษะของคนที่เป็นผู้ปฏิบัติงาน ผมขอเรียกมันว่า practitioner skill กันแล้วกันนะครับ ไม่แน่ใจว่าตำราจะเรียกมันว่าอย่างไรดี แต่ practitioner คือผู้ปฏิบัตินะครับ ขอเรียกว่า practitioner skill ซึ่งมันจะเป็นได้ทั้งที่เป็น hard skill แล้วก็ soft skill ใน episode ก่อนๆหน้าเนี่ยเราได้คุยกันไปแล้วว่าไอ้ hard skill soft skill เนี่ยมันประมาณไหนนะครับ hard skill ก็เช่น ทักษะการซ่อมเครื่องจักร ทักษะการขับรถยนต์ ทักษะการดูตำหนิของผิวกระเบื้อง ทักษะการทำความสะอาดเครื่องจักรพูดกันง่ายๆ ก็คือเป็นทักษะที่ต้องใช้กำลังกายเป็นนั่นหลัก ส่วน soft skill หรือ people skill เนี่ย มันได้แก่ทักษะการทำงานเป็นทีม ทักษะการคิดสร้างสรรค์ ทักษะการคิดวิเคราะห์ ทักษะการเจรจาต่อรองนะครับ นอกเหนือจาก skill ของ practitioner แล้ว อาจารย์คิดว่ามันก็จะมี skill ของคนที่เป็น supervisor คนที่เป็นผู้จัดการด้วยนะครับ ขอเรียกมันกว้างๆว่าเป็น managerial skill managerial skill เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันเป็นทักษะเชิงการจัดการเนาะดังนั้นเนี่ยมันก็จะเป็น people skill หรือ soft skill เป็นตัวตั้งนะครับ มันไม่ค่อยได้ใช้ หรือเรียกว่าไม่น่าจะมีทักษะที่เป็นการจะต้องลงมือปฏิบัติโดยใช้กำลังกายเป็นหลักนะครับ ของคนที่เป็นผู้จัดการ คนที่เป็นหัวหน้างานเป็นผู้บังคับบัญชานะ manager skill เนี่ย point มันจะอยู่ที่การเป็น people หรือ soft skill นะครับ มันได้แก่ภาวะผู้นำการคิดแก้ไขปัญหาและตัดสินใจนะครับ leader mindset การสื่อสารเพื่อจูงใจ การโน้มน้าวใจ การนำทีม การแก้ไขปัญหาที่ซับซ้อนอย่างเงี้ย จะเป็นทักษะของคนที่เป็นผู้บังคับบัญชาเท่านั้นนะครับ ดังนั้นทักษะ 2 แบบที่อาจารย์คิดว่าน่าจะสามารถไปทำ skill matrix ได้เนี่ย ก็จะได้แก่ทักษะที่เป็น practitioner skill แล้วก็ managerial skill นั่นเองครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังครับ ในเรื่องของ managerial skill เนี่ย เดี๋ยวจะอัดวิดีโอในอีก episode หนึ่งนะครับ มาคุยเรื่องนี้ให้ฟังว่าแนวทางหรือวิธีการมันจะเป็นประมาณไหนอย่างไรนะครับ ขอบคุณอีกครั้งครับ เจอกันใน episode หน้าครับ